สวัสดีครับ <coughs> คุยกันพี่น้อง นั่ง นั่งรอรถปูนสามชั่วโมงแล้ว ยังบ่มาอยู่ งึดหลาย เทปูนทำบ้านอยู่เทิงภูเขาเลยพี่น้อง แต่นี่อยู่อยู่เกาหลีนะ ประเทศเกาหลี เป็นบรรยากาศเพิ่น อันนี้รอเลยนี่ โอ้เห็นว่าหม้องสิเทปูนเห็นบ่ ใส่แบบ ทุกอย่าง แล้วแต่ห้าโมงเช้า เห็นเท่าปานนี้รถทันมาอยู่ จนบ่ายสามสิสี่สิบแล้ว โอ้ย เลิกค่ำแล้วพี่น้อง <laughs> มื้อนี้วันจันทร์วันอาทิตย์เขาหยุดนะครับ วันจันทร์ก็ต้องรอจักหน่อย คิวหลาย ฝากด้วยเด้อพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาแล้วกดไลก์กดติดตามให้แหน่ ตามกดไลก์เด้อพี่น้องเอ้ย โอ้โห ชัว <coughs> ถึกเขาพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เด้อพี่น้องเด้อ นั่งรอรถต่อไป พู้นละ สี่ห้าโมงแลงพู้นล่ะจั่งสิมาคือ งึดหลาย บ๊ายบายพี่น้อง เจอกันใหม่